พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เห็ดเผิ้งหัวส้มพี่น้องจ้า ขึ้นตุมุติมิ ตุมุติมิ ตาฮักแท้ล่ะ พุ้นน่ะ สามดอกพุ้นเด้มั่งนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ด โอ้ย ตุมุติมิอยู่จ้า มาจ้า เก็บเห็ดกันเด้อ สามดอกพี่น้อง โอ้ แกงมื้อแลงนี่เนาะ เก็บแล้วก็ปา เป็นเห็ดอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า โอ้ย ว่าแม่นเห็ดเผิ้งหวาน บ่แม่นจ้อยพี่น้อง เห็ดอีหยังบ่รู้จ้ะนี่ โอ้ย พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งหวาน ดอกกำลังงามๆ ตุมุติมิอยู่ เธอมาเกิดอะไรตรงนี้ ไป ไปกลับบ้านกับฉัน เก็บเห็ดเผิ้งหวานเด้อพี่น้อง ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ ดอกตุมุติมิอยู่ เอีย พี่น้อง อุ้ย อุ้ย ตกกระจาย ตกกระจายเจ้าของเห็ด ตายแล้วนะคะ อุ้ย สมความคาดหมายนะคะ หนึ่งดอก หนึ่งดอกสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อยู่ในป่าคักแน่พี่น้อง เบิ่งเอาพู้นเห็ดข่อย ได้แล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวาน อืม นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นอีกดอกหนึ่ง อืม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง อืม ได้อีกแล้ว ไปจ้ะ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เอา มันหลีอยู่ในป่า มันหลีอยู่ในป่า เอาจ้า เก็บพอได้ไปแกงพี่น้องจ้า เอามื้อนี้ จ้า พามาส่องเห็ด เห็ดมันปู ยัง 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 เอาไว้ก่อนพี่น้อง ยังบ่เก็บเนาะจ้ะ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนจักบาทหนึ่ง ตรงนี้ก็กำลังขึ้น แต่ว่าตรงนี้มันโดนฝนนี่พี่น้อง ต้องเก็บเด้อจ้ะ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวมันจะเน่า อันที่มันขึ้นใหม่ๆนี่ก็จ่งไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แตก เอา พอได้แกง ตรงนั้นมันอยู่ใต้ ใต้ไม้อยู่ เอาไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเก็บใหม่จ้ะ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิก็เก็บเอาโลดพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแห้ง เดี๋ยวมันจะเน่า ให้มันขึ้นใหม่ เก็บโลด ป่าเห็ดเฮามันหลายพี่น้อง โอ้ หยุมเอา เอาไปแกงฮ้อนๆมื้อแลงนี่ล่ะเนาะ ไปแกงใส่กับเห็ดเผิ้งหวาน ดูสิ อือ มันขึ้นมาใต้อันเงาไม้ หักจ้อย เห็ดรวมไปแกงฮ้อนๆพี่น้อง เห็ดถ่านขึ้นตะไวแท้ล่ะ อือ เอาไปตำแจ่วไปแกงฮ้อนๆพี่น้องจ๋า เห็ดมันขึ้นก่อนเขาเราก็เก็บ อันไหนมันขึ้นก่อนเราก็เก็บเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เก็บเก็บเห็ดรวมอีกดอกหนึ่งพี่น้อง กินได้บ่ล่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วนะจ๊ะ เอาเอาดอกน้อยๆมันนี่ เอาลูกมัน ลูกมันก็อือคือขี้ฮ้ายแท้ล่ะพี่น้อง เอาขี้ฮ้ายก็เอาเนาะ ไปจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้ก็ทรงเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้ก็โอเคอยู่ เอา นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า อู้ยแดดดีแต่ว่าเบิ่งผลขาเห็ดอะ ดอกนั่นเป็นจั่งใด ดอกนี้เฒ่า โอ้ยแล้วเบิ่งเจ้าของมันพี่น้อง เจ้าของเห็ด เนาะเฝ้าคักเนาะเจ้านี่ เจอเห็ดเผิ้งสีทองพี่น้อง สิได้เอาไปแกงใส่กันเด้อนี่เห็ดเผิ้งสีทองนี่ก็กินแซ่บเด้อจ้ะ แกงมื้อแลงนี่ล่ะ ได้สองดอกจ้ะหม้องนี้ เห็ดผึ้งสีทอง มันก็เริ่มแก่แล้วแต่ว่ามันก็กินได้อยู่พี่น้อง มันยังอั่นแข็งแข็งอยู่จ้ะ ไปเก็บต่อพี่น้องหม้องนี้เห็ดเผิ้งสีทองขึ้นเป็นซุมเลยจ้ะ อืมถ้ามันขึ้นหลายเราก็ดอกใดแก่เราก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดผึ้งสีทอง โอ้ยหนอนก็ได้ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ มันคือเฒ่าไวแท้ล่ะ มันมาลักขึ้นยามใดล่ะเห็ดนี่ <laughs> อื้อมายามใดก็คือพ้อแต่เห็ดเฒ่าแท้ โอ้ เห็ดนาแล เห็ดนาแล อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนาแลเด้อจ้ะ ป่านี่มันเป็นป่าเห็ดน้ำหมากแต่เก่าพี่น้อง อืม เป็นป่าเห็ดน้ำหมากแต่เก่านี่ก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ เป็นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง ขึ้นดอกเดียวโคโลอยู่ ดอกบ่ค่อยงามขึ้นราบ่เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นซุมเห็ดพริกไทยเด้อพี่น้อง เห็ดพริกไทยคือขึ้นไวแท้ปีนี้ ขึ้นไวแท้ ขึ้นแต่ก่อนหมู่โลด อันนี้ก็ตำแจ่วแซ่บเด้อพี่น้อง เอามันอยู่ใต้ไม้ เห็ดพริกไทยนี่ก็ตำแจ่วแซ่บนี่ ปีกายนี่ไปเก็บเอาแต่ดอกน้อยๆจั่งซี้ เอาป่าเห็ดพริกไทยสิบ่ได้เก็บเอาอยู่บ่ มันก็ขึ้นหลายอยู่ ขึ้นคราวเดียวนั่น ขึ้นคราวเดียวอั่น รากิน พอมันขึ้นเสร็จปุ๊บมันถูกฝนแล้วมันขึ้นราเลยพี่น้อง เอาดอกน้อยๆอ่อนๆเนาะ ใต้ไม้ แล้วเบิ่งอั่น ดอกนี้ ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว อืม เห็ดเริ่มขึ้นหลายแล้วจ้ะ ดอกเฒ่าบ่เอาแต่ดอกน้อยๆจ้ะ ปีนี้ป่ารกแท้ล่ะ หญ้าขึ้นคลุม หญ้าขึ้นคลุมบลูเบอร์รี่ ป่านี่บ่มีบลูเบอร์รี่เลยพี่น้อง แนมก็บ่เห็นหน่วย หญ้าขึ้นคลุมหมดเลยนะคะ โอ้ย ตายแล้วดอกหญ้า สภาพป่าพี่น้อง ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย แปนคักป่าปีนี้ แปนเอิดเติด เห็ดน้ำหมาก ขาวจั๊วะ ขึ้นนำดิน เห็ดถ่านพี่น้อง เอ้า สี่ดอก ดีขึ้นคักแท้ เอาไปก็สิล้างจนว่าพู้นล่ะนี่จ้ะ สี่ดอกเนาะ เอามาได้เห็ดหัวส้มอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อ้าว ก็สวยอยู่เด้ล่ะ ได้แกงแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งลีอยู่นี่ ขาก็งามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง อืม ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ ตุมุติมีแกงแซ่บจ้ะ โอ้ย นี่ซุมหนึ่งเฒ่าหมดแล้วพี่น้อง ซุมนี้ว่าบ่ทันเฒ่าหมดแล้ว สี่ดอก สี่ดอกเฒ่าหมดแล้วจ้ะ บ่มีดอกน้อยเลย มาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อ๋อ ดอกนี้ก็แกงได้อยู่นี่ ยังบ่ทันได้เฒ่า ดอกนั่นเฒ่าแล้ว บ่เอา ดอกนี่เฒ่าไปนี่ ดอกนี่เฒ่าแล้วบ่เอาจ้า เอานี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขาใหญ่ดีแท้ละป้าดโถ ขาสวยขาสวยพี่น้อง แกงแซ่บ น้องมาพาเบิ่งเห็ด เห็ดเผิ้งหวานจ้าพี่น้องจ้า พู้นน่ะ ขึ้นสองดอกแม่กับลูกเลย โอ้ย ตุมูติมิ เดี๋ยวไปหายางเบิ่งอีกก่อน พาเบิ่งเห็ด พาเบิ่งเห็ด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดกำลังขึ้น มองหันขึ้นแล้วดอกบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ my god นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ ฟินแลนด์ขึ้นแล้ว พามาเบิ่งอีกพี่น้อง พุ่นน่ะ อุ้ย ดอกเห็ดแม่ ดอกเห็ดแม่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ดอกย่างบักใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาชมก่อนจะค่อยเก็บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สองดอกเลยมองนี่ เบิ่งเอาจ้าพุ่นน่ะ สองดอก สุดยอด สุดยอด อยู่ไสอีก อยู่ไสอีก เอ้ย เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ แป๊ด ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่เลย พูนอีกดอกหนึ่งอะ ป๊าดโธ่ได้เห็ดไปแกงแล้วเด้อพี่น้อง มันขึ้นหลายก็เลยพาเบิ่งพี่น้อง มันขึ้นหลายก็เลยพาเบิ่ง พี่อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่ง ป๊าด คือสวยงามแท้ล่ะ อันนี้ก็แม่นพี่น้องจ๋า นี่ก็สวยงาม ป๊าด พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย อันนี้อีก อันนี้อีก ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง แม่มมองนี่ มองเดียวนะบักหลายดอกพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา ป๊าด ไปหาอีก ไปหาอีก ไปหาอีกจ้า โอ้ นี่อีกสองดอก นี่อีกสองดอก บ่แม่นตัวนี้ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก เอา มองนี่ แม่ม ปานเห็ดเฟียงว่าหกดอก เจ็ดดอก แปดดอก จะเบิ่งดอกเห็ดขอยพุ่นน่ะ ป๊าด มาคักแน่แท้ป่านี่ดงนี่ ไสล่ะ ว่างหันเห็น เห็นหัวขาวๆอยู่ไสล่ะ อืม ไปไปหาต่อไปหาต่อ มาหม่องนี้ก็พ้ออีกแล้วเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง ดอกตุมุติมิอยู่เบิ่งพุ่นน่ะ มันกำลังขึ้น โอ้ย ให้ชมความงามก่อนเด้อจ้ะ ให้ชมความงามก่อนพุ่นน่ะ อุ้ย ดอกเห็ดไหม ดอกเห็ดไหม เป็นตาสะอ่อนเนาะ ตาตินะคะ ตาติ เห็ดเผิงหวานจ้ะ เห็ดเผิงหวาน โอ้ my god ห่วย ว่าแม่นสิได้ค่า บ่แม่นสิได้ค่าน้ำมันรถอยู่ตินี่ เก็บไปขายก่อนเด้อ เดี๋ยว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 พี่น้อง ป๊าดโธ่ พู้นน่ะ พู้นอีกดอกหนึ่ง แม่มอย่าจือ แม่มเห็ดจื้อเห็ด ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ โอ้โหพูนอีกดอกหนึง เอามันหยังล่ะนี่ มันหยังล่ะนี่ดงเห็นกะคักๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพูนอุ้ยดอกเห็ดแม่ เจ้าเห็นบ่ในหัวสมๆนี่ นั่นก็แม่นเด้อพี่น้อง ดอกเห็ดเด้อนั่น ดอกเห็ดดอกเห็ด ว้าวสวยงามพี่น้องไปไปหาอีกก่อนพี่น้องเก็บไปขายเก็บไปขาย เก็บไปขายเห็ดกำลังขึ้น แล้วนี่ดงเห็ดมันปูตัวนี้ คุณแม่ กำลังขึ้นโอ้ยเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องอย่าฟ้าวเก็บอย่าฟ้าวเก็บ ให้มันใหญ่ก่อนให้มันใหญ่ก่อน โอ้โนโอ้โนเห็นบ่นี่จ้ะมันกำลังขึ้น ดอกน้อยๆตะมุตะมีอยู่นำนั่นเต็มอยู่ ไปจ้าไปหาอีกไปหาอีก ย่างมาพ้อเห็ดตะติอีกแล้วพี่น้องละเบิ่งพุ่นน่ะ เห็ดตะตินะจ้าเขาเอิ้นว่าเห็ดเผิงหวานจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ยดอกนี่นี่ตะมุตะมิอยู่ ใช่ล่ะนั่นอีกดอกหนึ่งกำลังขึ้นขาวๆนั่น แม่มแม่มึงยายฉิม พายเซ่เลยมื้อนี้แม่มพายเซ่แน่นอนพี่น้องนี่เห็นบ่ ปาดพายเซ่เลยจ้า ไปหาอีกให้มันเต็มกระคุเนาะอีกแล้วดอกหนึงพี่น้องแล้วเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ดอกนี่ก็งามขาวจั๊วะเลยจ้ะ เก็บเก็บเก็บโอ้ยมันยังนี่มันยังนี่พี่น้องแล้วเบิ่งเห็ดเผิงหวานดอกขาวจั๊วะอยู่พุ่นน่ะ ปาดโธ่ ขึ้นเทีละเป็นคู่เลยขึ้นเทีละสองดอก ปาดโธ่ คักแท้คักแท้แม่มองนี่แม่พี่น้องแล้วเบิ่ง เปิดออกมาปื๊ด มันเป็นดงอยู่พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันขึ้นเป็นซุ่มเป็นแซงอยู่พุ่นน่ะจ้ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องแม่มองนี่ก็แม่น แตกมุยุมิยิอยู่กำลังขึ้น อุ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังขึ้นอันนี้ดอกบักใหญ่เลยพุ่นน่ะพี่น้อง ปาดโธ่ปาดโธ่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เอานั่นอีกดอกหนึง นั่นอีกดอกหนึงขาวๆนั่นพี่น้อง เอาห่วยมื้อนี้คือพ้อเห็ดหลายแต่ละ หมดแล้ว เอาไปหาต่อ หม้องนี้ก็แม่น อื้อมันหยังนี่อันนี้ก็เห็ดเผิงหวานเด้อนี่พี่น้องเด้อ ปาดขาวจั๊วะขาวจั๊วะ สะอ่อนเด้เนาะ หม้องนี้ป่าแห้งหลายพี่น้อง เห็ดมันปูมันมันแห้งมันแห้งโอ้เสียดายเนาะ มีอยู่สามดอก มาพ้อหม้องเห็ดมันปูขึ้นอีกแล้วพี่น้อง อันแห้งก็มี อันแห้งก็มีพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ กำลังขึ้น กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ดอกใหญ่แล้ว นี่ดอกใหญ่แล้ว พู้นลี่อยู่พุ่น เอาไว้ก่อน ยังบ่เก็บพี่น้อง รอให้มันขึ้นใหม่ก่อนเนาะ ไปจ้ะ ไปหา แล้วเบิ่งเห็ดมันปูกำลังขึ้นพี่น้อง เห็ดมันปูกำลังขึ้น ป๊าด เต็มเลยพุ่นน่ะ เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย กำลังขึ้นตุมุติมิ ไป จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อน อย่าฟ้าวเก็บ นี่พี่น้อง เห็ดเฟียงฝรั่ง ขึ้นจนเน่าจ้ะ ซุมนี่ ขึ้นเน่าไวแท้ล่ะ อันนี้เอาไปตำแจ่วก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ เห็ดฟางนะคะ โอ้ย มันเน่าพี่น้อง มันถืกฝน มันเน่าถิ่มหมดเลย เขาเอิ้นอันเกนะเสียนี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ นี่ตำแจ่วแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย เธอคือเฒ่าไวแท้วะ ลักขึ้นแต่ยามใด มื้อนั้นข้อยคือมาเลาะอยู่ ข้อยคือมาเลาะอยู่จนเฒ่า ป่าเห็ดเกนะเสียนี่ นี่ ถ้าจั่งซี้เอาได้อยู่นี่ เน่าบ่นี่ ได้อยู่จ้ะ เอาไปตำแจ่วมื้อแลง อันนี้หนอนกิน อืม ขึ้นตะไวตะว่าแท้ เธอ เน่าหมดแล้วพี่น้อง อืม ได้อยู่ ได้อยู่สามดอก ซุมนั่นเน่า ได้อยู่สามสี่ดอกพี่น้อง นอกนั้นเน่าหมดจ้ะ เอา เอาไปตำแจ่ว มาแล้วจ้า เห็ดกันตะเลนมาแล้วจ้า โอ้ย ดูสิคะดอก ดอกสวยงามมากเลยนะคะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง กันตะเลนเรียมาแล้วจ้า บลูเบอร์รี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน นี่เลย ใกล้แล้วจ้า ใกล้สิได้เก็บแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็พอมีให้เก็บพี่น้อง บ่ดกปานใด